ใครที่มีอาการปวดตึงคอบ่า บาดเจ็บเอ็นข้อต่อ การรักษาด้วยเครื่อง TECAR Therapy ช่วยได้ครับ TECAR Therapy คือการรักษาด้วยคลื่นวิทยุ ซึ่งมีคุณสมบัติในการสร้างความร้อน ทำให้กระตุ้นการไหลเวียนเลือด มีการรักษาที่ลงลึกไปถึงระดับเซลล์ ทำให้ลดอาการบาดเจ็บได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนอกจากนั้นทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวด้วยครับ TECAR Therapy เหมาะกับการรักษาอะไรบ้าง ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังครับ หนึ่ง ลดอาการปวดและอักเสบ สอง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด สาม ครับ ช่วยเพิ่มการซ่อมแซมของเนื้อเยื่อ สี่ ช่วยในการสร้างเซลล์เนื้อเยื่อใหม่ๆครับ และสุดท้ายครับ ข้อที่ห้า ช่วยลดอาการปวดเรื้อรังของกล้ามเนื้อที่อยู่ในชั้นลึกครับ ผลลัพธ์ในการรักษาด้วยตัวเครื่อง TECAR Therapy นะครับ เมื่อรักษาอย่างสม่ำเสมอ จะสามารถเห็นผลได้ในครั้งแรกทันทีนะครับ โดยผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้น อาการปวดลดลงครับ มีการเพิ่มขึ้นของการไหลเวียนเลือด และทำให้ความยืดหยุ่นของผิวหนังและเนื้อเยื่อบริเวณที่รักษาเพิ่มขึ้นครับ ข้อห้ามและข้อควรระวังในการใช้เครื่อง TECAR Therapy ควรจะต้องใช้ภายใต้การใช้งานของผู้ที่เชี่ยวชาญ และเป็นผู้ที่ได้รับการอบรมมาก่อน ควรใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐาน ผู้ป่วยที่มีการผ่าตัดภายใน หก เดือนไม่สามารถใช้ได้ ผู้ป่วยที่มีการฝังโลหะในบริเวณที่เราจะรักษาก็ใช้ไม่ได้เช่นกันครับ ใครที่มีปัญหาอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย สามารถมาตรวจประเมินและรับการรักษาได้ที่ Greenbell Medical Clinic ได้เลยนะครับ